และ skill target ขึ้นมาครับผม1ทีตุบๆๆตรง 290,000 แบบจุกๆนะครับผม แล้วก็โจมตีใส่ที่ตะขาบไปเกือบหลับแต่ยังกลับมาได้ไหมกราบสวีดาสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Tokyo Ghoul Awakening กันในเซิร์ฟไทยนั่นเองนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวละครใหม่อีกแล้วนะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับรหัสผู้ใหญ่ใจดีนะฮะต้น อาโอกิริตัวใหม่มาเมื่อไหร่พี่เขาก็จัด 6 ดาวเสมอนั่นเองนะฮะตัวละครตัวนั้นคืออายาโตะแสงนั่นเองสำหรับในเรื่องจุดเด่นของอายาโตะแสงเนี่ยส่วนตัวสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าในเรื่องของ passive เนี่ยมันทำให้โกงมากๆครับเพราะว่าเราเนี่ยสามารถโจมตีเป้าหมายพร้อมๆกับที่เพื่อนปล่อย skill active ได้ทำให้ผมรู้สึกว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยในการลงสนามใน arena นะฮะรวมถึงอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบเลยนะครับผมในเรื่องของนี่เลยครับสามารถลด level skill ของเป้าหมายได้ด้วยครับ ผมเลยรู้สึกว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ดีมากๆในเรื่องของการกระจาย damage นะแต่ถ้าเทียบจริงๆในเรื่องของ Active Skill ของเขานะผมรู้สึกว่าตัวละครอื่นน่าจะมีประโยชน์กว่านั่นเองนะฮะแล้วก็จากประสบการณ์ที่พี่เขาได้ใช้งานมานะครับผมเขาก็ได้บอกมาด้วยนั่นเองนะฮะแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าผมรู้สึกว่าตัวละครเขาเนี่ยอาจจะเด่นในเรื่องของ passive ที่สามารถออกไปช่วยโจมตีแล้วก็ในเรื่องของลด level skill ของเป้าหมายได้นั่นเองนะฮะอีกอย่างหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมในเรื่องของการไล่ล่าของเราเนี่ยที่จะโจมตีช่วยเพื่อนๆเนี่ยเหมือนเราสามารถล็อกเป้าหมายได้ด้วยนะครับผมอันนี้ผมรู้สึกว่าโอเคเลยนะฮะถ้ามันสามารถล็อกได้จริงๆละกันเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมชมดีกว่าว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยจะของจริงแค่ไหนละกันนะครับผมสำหรับการรีวิวเดี๋ยวรีวิวใน arena ก่อน1รอบนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะไปรีวิวใน arena แบบ real time 1รอบละกันนะครับผมโอเคนะเวียนไปนะครับผม arena real time เล่นไม่ได้ตอนนี้นะฮะแต่ต้องมาเล่น arena กลยุทธ์แทนละกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเล่น arena ตรงนี้ให้ดูสักรอบหนึ่งก่อนละกันนะผมเจอที่3ไปนะจ๊ะ Let it go อะไรจะว่ายัง <laughs> ลิ้นพันโอเคครับผมคือตัวละครตัวนี้ถ้าใครดูคลิปที่แล้วของผมนี่ผมรู้สึกว่ามันเกลือจริงๆนะใครดวงดีก็คอมเมนต์มาหน่อยละกันนะฮะโอเคผมเริ่มโจมตีมาเป็นที่เรียบร้อยเราปล่อยไปก่อนที่อายาโตะแสงครับผมตัวธรรมดาก่อนนะโตะแดงนะครับผมปล่อยไปนะฮะแล้วก็ทาราการ์ดขึ้นมือพอดีโตะแสงขึ้นมือพอดีด้วยนะครับผมแต่ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่สำหรับอายาโตะแสงนะครับผมตัวละครอื่นน่าจะมีประโยชน์กว่าและ skill target ขึ้นมาครับผม1ทีตุบๆๆตรง 290,000 แบบจุกๆนะครับผม แล้วก็โจมตีใส่ที่ตะขาบไปเกือบหลับแต่ยังกลับมาได้ไหมยังไม่ได้ครับผมและตอนนี้ติดสถานะป้องกันการตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ปล่อย skill จนตายไปเรียบร้อยครับผมโอ้โห นี่แล้วผมในการที่เอาไปตอดเป้าหมายนะฮะ แต่อย่างที่บอกไปนะครับผมถ้าเราใช้ Active ของตัวเองนะครับผมมันจะไม่มีผลนั่นเองนะฮะผมเลยรู้สึกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ Active Skill ของเขาเลยไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับผมแนะนำว่าภาวนานะฮะให้ตัวละครอื่นได้โชว์จะดีกว่าโอเคครับผมและยังไงต่อเขากำลังเลือกการ์ดอยู่เขาย่อมต่อยใส่เราแต่ไม่เข้าเท่าไหร่ครับผมอายาโตะแสงปล่อยพลังขึ้นมา 430,000 แบบจุกๆและ target ขึ้นมาอีกหนึ่งรอบไปโจมตีใส่ทาราของเรา 180,000 นะครับผมคาริกิตะขับตบตบตบไปแต่ตอนนี้เรายังอึดอยู่ครับผมยังสามารถทนมือทนเท้าได้อยู่นะฮะแต่เขาก็เล็งมาใส่เราที่อายาโตะแสงเหมือนกันและตอนนี้เราก็โจมตีกลับไปปึบปับปึบปับตายเลยไหมยังไม่ตายครับผมโดนไปก่อนแบบจุกๆและ target ขึ้นมา1รอบก่อนจบเกมซับทาราราฝั่งเขาและเริ่ม turn ของเราเหมือนเดิมอายาโตะแสงอายาโตะแดงน่าจะเก็บงานได้แล้วหรือเปล่า2ตัวละครหลับไปเลยนะฮะรวมถึงการ์ดก็เลเวลเพิ่มขึ้นมาด้วยนั่นเองนะฮะทำให้เราน่าจะโชว์อายาโตะแบบจุกๆไปเลยนะครับผม3รอบ <laughs> และบอกเลยน่าจะไปหวันหมดแน่นอนเพราะว่าจะมีอายาโตะแสงอ้าวไม่ได้โชว์เลยขอโทษครับ <laughs> กำลังชงซันดีเลยแต่ไม่ได้โชว์ไอ้บ้าเอ่ยกำลังจะพูดเลยว่าอายาโตะแสงเก็บงานให้โอ้ my god Arena Real Time ยังไม่เปิดเราขออนุญาตมาเล่นตรงนี้หน่อยละกันนะครับแพ้ชนะไม่เป็นไรนะทุกคนนะทุกคนอาจจะเห็นผมเล่นแบบมึนๆนะ <laughs> เพราะผมไม่ค่อยเล่นแบบนี้เท่าไหร่นะทุกคนนะเรื่องของ real time เนี่ยผมไม่เก่งเลยนั่นเองนะฮะปกตินี่คือเล่นแต่ตี bot แต่เก่งๆนะเราเนี่ย โอเคครับผมมาประเดิมมากันก่อนที่อายาโตะนะครับผมแดงตบไปก่อนหนึ่งที่แล้วเราก็จะเอาอายาโตะแดงนะครับผมขออนุญาตเล็งใส่นี่เลยละกันอายาโตะแสงแบบไม่ให้เขาโชว์นะฮะเราจะไม่ให้เขาโชว์นะครับผมไปโดนไปก่อนนะครับผมคานิกิตะครับตบไป 370,000นะครับแล้วก็ปล่อย 320,000ครับแล้วก็ปล่อยอายาโตะแดงตบไป 1,500,000ครับผมและตามด้วยเตยิงไปก่อนนะครับผมทำให้ตะขาบของเราเป็นการเลเวล3ดาวนะครับผมแล้วก็ตบตายไปแน่นอน1ตัวละครเพิ่มเลเวลการทุกตัวละครด้วยนะครับผมแล้วก็ยังมีอายาโตะแสงอยู่นะครับตบไปก่อนนะผมที่ทารารานะครับผมและ turn ของเขานะครับผมทำการปล่อยอายาโตะแสงมา ยังไม่เป็นอะไรยังสามารถทนมือทนเท้าได้อยู่ครับ แต่ตอนนี้การ์ดเข้าไปดับ3ดาวแล้วผมเอาคาเนกิตบมาก่อน1ทีแล้วก็จบเกมด้วยคาเนกิฮะ bug เหรอ ไปอีกสักเกมนะครับผมเมื่อกี้คือคนออกพอดีแล้วมันก็จบพอดีมันทำให้แบบขึ้นค้างหน้างั้นผมก็ตกใจ <laughs> นึกว่าเป็นอะไรนะทุกคนนะโอเคครับผมมาเจอกันอีกหนึ่งคนนะครับผมมาดูซิว่าจะเป็นจังไซหรือพ่อหนุ่มแต่อาโตแสงอาโตแดงนี่คือเก่งจริงนะ ชอบตามสลับตลอดแดงแสงแดงแสงแดงแสงโอ้ยจะบ้าตายโอเคเหมือนเดิมนะครับผมเราจะเล่นแบบเดิมๆโดยการที่เริ่มมาที่ตัดปล่อยไปก่อนนะครับผมอายาโตะแดงของเรา และทาราขึ้นมือมาพอดีอายาโตะแดง2รอบโอ้โหแบบนี้ผมบอกเลยว่าเป็นเรื่องแน่นอนฮะอายาโตะแดงโดนแบบนี้ปล่อยไปก่อน 340,000เล็งถูกตัวละครด้วยครับผมอายาโตะแดงตบไปก่อนตอนนี้ติดสถานะบล็อกพอดีนะฮะแล้วก็ยิงไปก่อนตะขาบตายไปเลย โอ้โห โคตรแรงแล้วก็โจมตี <laughs> เกือบหลับหมดเลยโอเคครับนี่แหละครับอายาโตะแดง <laughs> คือความเก่งของอายาโตะแสงมันเก่งนะทุกคนนะแต่นั่นแหละครับทุกคนคือมันมีอายาโตะแดงไงมันสามารถแบบ damage เวอร์วังอลังการอยู่แล้วครับผมมันเลยทำให้ไม่จำเป็นต้องโชว์อะไรมากมายนะครับผมใครกิตตะขับตบไปครับผมบึบบึบ1,300,000แบบจุกๆแล้วก็หลับฝันดีลาตีสแวตไปเลย มาต่อกันดีกว่านะครับผมมาเดี๋ยวเราจะพยายามโชว์ Active Skill บ้างแล้วกันนะครับผมสำหรับตานี้นะฮะว่าอายาโตะแสงเป็นยังไงแต่พอพูดอย่างนี้ปั๊บมันจะไม่ขึ้นมือเชื่อผมไหม ชอบเป็นอย่างนี้ตลอดนะครับผมอายาโตะแดงเปิดไปก่อน1ทีนะครับผมเราจะเล็งที่อายาโตะแสงของเขานะครับเพื่อให้เขาไม่ได้โชว์ <laughs> โคตรทำร้ายอ่ะคือเราจะไม่โชว์ไงเพราะเราจะมาโชว์เองไงล่ะตบไปก่อนนี่เนี่ยเห็นไหมทุกคนมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับผมอ่ะเห็นปะแต่ยังมีไอตัวแสงเล็งจะจบเกมปิดงานให้เรานะครับผมเราสามารถเลือกเป้าหมายในการปล่อย target ได้ด้วยนะครับผมสำหรับอายาโตะแสงนะฮะเพียงแค่ mark บนหัวนั่นเองนะครับผมมันก็จะโจมตีให้กับเราเองอายาโตะแดงเขาเปิดมาก่อนนะครับผมและก็จบเกมอย่างสวยสดงดงามนะครับผมโอ้โหของจริง อีกสักเกมดีกว่าครับทุกคนมาดูซิว่าเป็นยังไงนะฮะโอ้โหคือวันนี้เล่นแบบจุกๆให้เลยอ่ะ4เกม5เกมเราเล่นให้เลยนะครับผมมา เริ่มมาประเดิมเหมือนเดิมนะครับผมอายาโตะแสงเปิดไปก่อน1ทีเกือบจะพูดผิดอีกแล้วนะฮะเหมือนเดิมครับเราจะเล็งใส่ตัวละครที่เราไม่ค่อยชอบหน้าเท่าไหร่นะครับผมคืออายาโตะแสงตบตบตบไปก่อนนะฮะทำให้ติดสถานะทันทีเลือดเหลือ1นั่นเองนะครับผมแล้วก็ตบไปเลยงัดไปที่หน้า 380,000 โอ้ my god และ level card เพิ่มขึ้นมาอย่างนี้ ตบไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บติดสถานะทันทีแล้วก็บอกเลยว่าฝันดียังไม่ตายอีกอ๋อไม่เป็นไรครับผมยังมีทาราปิด job ให้กับเราอยู่นะครับผม bye bye จ้าทำให้เป้าหมายเหลือ3ตัวละครเท่านั้นนะครับผมเพราะคานิกิตะขาบของเขาก็ยังยืนไหวอยู่คานิกิตะขาบเขาตบมาใส่เรานะครับผมและก็จบเกมอย่างสวยสดงดงาม ก็ประมาณนี้เลยละกันนะครับผมสำหรับการรีวิวคิริชิมะอายาโตะแสงนั่นเองนะฮะซึ่งตัวละครเขามันไม่ค่อยมีอะไรมากมายอยู่แล้วครับผมมันเป็นตัวละครแบบช่วยเพื่อนๆนะครับผม คือ Active Skill ของเขาไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะถ้าเทียบกับเรื่องของ Passive นะครับผมรู้สึกว่า Passive น่าจะมีประโยชน์มากกว่าแน่ๆนะฮะทำให้ผมรู้สึกว่าถ้าจะโชว์ประสิทธิภาพจริงๆก็เอาให้มันมายืนเฉยๆ <laughs> เดี๋ยวมันทำเองนะครับผมเรื่องของ rune ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนี่เดี๋ยวไปให้ดูเลยละกันนะครับที่พี่เขาใส่ไว้นั่นเองนะจ๊ะโอเคครับผมทุกอย่างน่าจะอัพมาสุดพอสมควรแล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับคิริชิมะเนาะโอเคซึ่งถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมแล้วก็กด Subscribe ผมด้วยละกันนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากๆก็ต้องขอขอบคุณรหัสผู้ใหญ่ใจดีจริงๆนะครับผมที่มาให้ผมรีวิวแบบนี้คือสนุกมากๆเลยนั่นเองนะฮะโอเคแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.